สวัสดีครับ วันนี้ได้โอกาสมาหาคุณตา นะครับวัย60 กว่าแล้วนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดูนะครับ
กินด้วยกันนะ
<laughs> คุณตาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว ตาชายนะ
เข้า74
โอ้74 หรือว่า47นะครับ
<laughs>
ก็ตาก็ไป 74แล้วก็ยังเลี้ยง
ยังรุ่นอยู่ แข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่ก็เลยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ
ไปเรื่อยๆ
ไม่ต้อง รอให้ลูกและให้หลานส่งตังมาให้ เนาะ ตาชายเนาะ ไม่ต้องรอให้ลูกหลานมา ส่งตังมาให้
ส่งไปให้อกมันดูหน่อย
<laughs> นะครับ
ค่าเลี้ยง <coughs> เดือนหนึ่งหมดลำไป8 กระสอบ
<laughs> แล้วก็ได้มันคุ้มมั้ง
น้อยบ่
ได้มัน ก็เลี้ยงแกแบบสนุกเลยเนาะ นะครับมีทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ นี่ไก่ก็ดูใน ตัวเล็กก็ดูในเล้านะครับ นี่นะครับ บังเอิญว่าผมไม่ได้เอาไมค์มาก็เลยอาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ ผมมาก็มาเจาะ จดค่าน้ำนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาไมค์มา พูดนะครับก็อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ โอ้ ขนาดปิดดีขนาดนี้นะแมวเข้ามากินไก่ได้เนี่ยตาชาย
ปิดดีเย็นอ่ะมันยังเข้ามากินได้
โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ
ไก่เป็ดมันกัดกินตามนี่
ขนาด ตามไปนั้นก็ไก่ผมแบบเปิดลงโซ่เหมือนนั้นมันจะไม่หมดนี้ นี่ครับ ตาแกก็ว่าไม่ต้องน้อย เงินจากลูกหลานนะครับก็ ทำเองได้ก็ ทำไปก่อนนะครับไม่ต้อง
ธุระแล้วตอนนี้จะไปหากินทางอื่นแล้ว
รอ <laughs> นะครับ
ว่าจะไปได้ก็โอ้
ต้องไปไหนรอดูนี่แหละขายของนี่แหละเลี้ยงไปเลี้ยงไก่ดูนี่แหละ สมควรจะปล่อยวางเลยอีก60 72 73แล้วก็น่าจะ ดูบ้านแต่ก็ไม่ยอมดูบ้าน
อยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องไปทำมาหากิน
ดูเฉยๆนะครับ นี่
เนี่ยเท่านี้มันกัดตายหมดเลย
เนี่ย
70ตัว
มันเข้ามาไม่ได้ กัดได้ทิ้งกัดได้ทิ้งอ่ะ
กัดทิ้งอ่ะ นี่มันเข้าตรงนี้แต่รอยปิดไม่ดี
นะครับตาบอกว่าแมว มันกัดลูกไก่แกตายเกือบหลายตัวครับ70กว่าตัว ครับผมเสียดายมากเลยครับ
ถึง80
นี่ถ้า70ตัวขายถ้าขายได้ก็กิโลละตั้ง80 บาทคนหลายตัวอีกหลาย เกือบได้พันอีก
หลายพันอยู่
เกือบหมื่นอะไรเหมือนได้พันแล้ว นะครับ อันนี้ก็ไซส์อันนี้ก็อนุบาลไก่น้อย นะครับอันนี้ก็ ตรงนี้ก็ไก่
แมวกัดตายหมด
น้อยครับ
แมวกัดตายหมด
<laughs> ขนาดดูแลดีๆขนาดนี้นางแมวยังเข้าได้แมวหมายังเข้าได้เลย นะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับก็จะ ไปต่อนะครับ ก็สวัสดีครับ